ซีสมาย solo queue ดาร์กมาโกะฮะ หยาบจัด ต้องติ๊บเลยนะแบบนี้ วาวิลุมาแพ้กันสเปราล็อกไว้ที่ดาร์กมาโกะฮะ เปิดมา ใส่หนักจะเต็มครับ เอ็กโซฮิซึมเปิดฮะ ใส่หนักเอาซิงเกอร์ครับเรียบร้อย ช้าไปดีครับเอารัดเปิดมาสกอร์ฟิลดีดมาก่อนฮะ แมทธิวดึงผ่านก็ไปครับทางด้านโดของฝั่งแพนด้าโดนตีดอกซ้ายครับไม่รอดฮะ นิวซีครับตอนนี้ และทาวเวอร์ครับ ตรงกลางก็แตกไปแล้วเนี่ยดูซึมเลือดก็ค้ำไว้อยู่ฮะทางด้านซีสมัย ออสลักเปิดมาแล้วแชมโปรครับเหยียบกระลายแล้วดามาโกะไปเหยียบต่อด้วยสเครตครับ โดนครับทางวานี้ยังไงดี ไล่มาช่วยครับซาเครต ซาเครตไหวไหม เปิดมาอัพรอยครับก่อนครับ ทางด้านออสลักกำลังรีโหลดครับแต่มานาของเดดเพดก็หมดแล้วแล้วหมดทุกสกิลแล้วยิงคอร์สสุดท้ายไม่ตายครับ ได้เกราะในป้อมแล้วก็รีเลือดฮะ แฟยัดเข้ามาครับ เปิดแบบซะหน่อยครับจะเข้ามาแทมโปร บุกแบบ8 นาทีแล้วเนี่ยเลนฟงเลนเฟดไม่เอาแล้วใช่ไหม เปิดมาสโมกสกรีนครับ ยัดซัดลงต่อหนึ่งทีครับยังไงดีถอยออกมาครับดามาโกเอ็กโซกิซึมเปิดครับซีสมาย ถอดดีดเข้าไปป้อม2เลยครับแมทธิวละลายเรียบร้อยครับออสลักชงเข้ามาแต่อยู่หน้าป้อม2ครับ แทงมาได้เนียวดายครับวิสเปอร์โดนไลนิ่งสตอมเกือบตายครับ ดูดค้ำกันไปครับนั่นซีสมาย แล้วก็ยังไงดีคลิปสวอมเวฟไปครับไม่โดนแน่นอนของฝั่งซาเกรตแต่เอ็กโซซิซึมจีไว้อยู่ชนเข้าจังหวะนี้เมกาคิวนั่นซีสมายครับ ใช้คุ้มเลยเกินครับเอ็กโซคิซึม แรมนั้นหลบลงมาครับดามาโกะ เลยสวอมเวฟไปเกือบตายครับดามาโกะฮะ ก่อนสลาครับเซลิเชนดักหน้าครับเสเหลี่ยมเปิดอัพรอมาโฮกใส่ ยิงเคาะหน้าทีคลิปสวอมเวฟปิดครับทางด้านดามาโกะตายซื้อเกิดมาครับลงเลมนั้น ดูดเลื่อนมาได้หน่อยๆแล้วถอยครับซีสมาย แพนด้าครับโดนซิลิเชนลีตบเดินตบวัยรุ่นเมกาใต้ยกพวกตีกันดับเบิลคิวนั่นดามาโกะกดสโมกมาไล่ตามต่อแต่เดนโพเพตไปนู่นเลยฮะ บอกแล้วแค่เปลี่ยนตัวครับชีวิตเปลี่ยน เอาร้านเปิดมา ถอดยัดลงมาอีกทีสกอร์ฟิลด์จากการแมทธิวลงได้ฮะ วาร์ปลงมาก่อนนะฮุกมาจังหวะนี้จับล็อกเขาคล็อกไปฮะ smoke screen ลงสวนลูน่าไปเลยครับ ลูน่าพยายามจะแหกคุก แหกรั้วไม่ไหวครับ combo ล็อกใส่กรงแล้วก็เปิด smoke มานี่หนักจัดก็เควันตายครับ เปิดมาบีบครับใส่นั่นแพนด้าแพนด้าฮุกมา ออสลักเปิดไปครับ เปิดมาโพไลท์ยังต่ออีกทีครับทางด้านซีสมายจัดการสติงเกอร์ไปเรียบร้อยครับ ยังไงครับ โดดเสียบกันเข้ามาครับอัดหนัก แรมแนนถอยก่อนครับดามาโกทางด้านบิสเปอร์ครับขยับไปเปิดโพคอครอบไม่ติดครับทางด้านซีนมาจัดการครับ double kill ครับ ดิสวอมเวฟยัดไปครับโอเวอร์โกรดึงครับไว้ก่อน จัดหนักเต็มซิงเกิลจากการนั้นแพนด้าครับ ด้านนี้ครับรีกรุ๊ปถอยออกมาครับ ฝั่งด้านสติงเกอร์ครับเรียบร้อยไปครับอวาลานเปิดไล่จี้มาพาวไลท์ยกซด ต่ำต่อเรื่อยๆครับผมสกอร์ฟิลครับไม่รอดนะแล้วตอนนี้เปิดอีคลิปมาไล่หวดเหมือนกันบีมอัดลงหัวซีสมายหลบเข้าไปในป่าก่อนแล้วลิกิเกี่ยวมาแล้วออสลักชนแล้วคริสวอมปิดแรมเพจฮะ เก็บหมดทีมครับตอนนี้ทางด้านฝั่งซีสมายคิสลัก โอ้โห เดวิดมอยนี่ตาลอยเลยทีเดียว ฮุกมาครับ ทางด้านนี้ออสลักเปิดผ่านเข้าไปครับ จนก็ย้ำต่อบทครับสติงเกอร์แตกพ่ายครับเจอเฟอร์กี้ไทม์เข้าไป
Está loco el muchacho.
จับยกซดครับไม่ให้วาร์ปกลับนะ ด้านของฟาลูน่า ไล่พบย้ำต่ออีกทีครับบิงสไตล์เกี่ยวคริสวอมเวฟปิดลูน่าเควันนี่ตาลอยอีกหนึ่งฮะ 0-4 ครับ โอ้โน เข้ามาบริจาคร่างกายกับแมทธิวครับส่วนมากัสครับก็ได้นั่นเอจิสมาดูเลือดค้างไว้ก่อนครับออนสลักชนเข้าไปแล้วพาวไลท์ยกซด ใส่ไปที่นั่นซาเกตซาเกต รอดหรือเปล่าสเปนเหยียบลงครับที่เนเจอร์เรดเนเจอร์เรดการครับยืนสู้ไปไม่เสียเอจิสครับ double kill เลยฮะพากัสฆ่าสกอร์ฟิลแล้วก็ซาเกตไปด้านหลังดามาโกครับเข้ามาเกี่ยวครับที่ทางด้านของเอจิส เสียไปครับปากัสแล้วนี่ไล่ต่อหรือเปล่าเลย แรมนั้นทิ้งไว้ก่อนในลูกสุดท้าย บนนั้นพลิกโพวิ่งหนีไปครับทางด้านโนของไพมอบิส ไปครับชนมาต่อครับเหยียบแล้วแชมเบอร์ ทุบยับยับครับอันหนัก วิ่งเข้าจีงหน้าโนของ K1 ครับ K1 บีมไปครับพยายามถอยโดนออนสลักชนแล้วก็ตบเน้นๆครับคิวรี่สปีฮะ ล่างนี้ไซโคนครับแล้วก็ดูเลือดดึงไว้ก่อนฝั่งด้านนี้ครับจี้เข้าไปที่ลิกิ ทางด้านสติงเกอร์ไม่น่าจะรอดส่วนลิกิก็แตกพ่ายครับ 21-9วันนี้ แทมเบิลครับเข้ามาเหยียบเลยครับเจอหมาโดด ยังไงครับจี้เข้าไปที่ซาเครตครับตอนนี้ ติดไซเลนกันแล้วกระจุยกระจายครับดามาโกะหันมาครับสับออสลักปาดผ่านเข้าไปสกอร์ฟิลโยกหลบไปก่อนฮะ มาโดดขย่งไปทีครับไซโคนเซตอัพสเปรามาแหกป่าไปโจนจับโยกอีกทีครับพาวไลและคลิปสวมปิดฆ่าไป13ตาย0ครับคิสลัก ลูน่าบอกเลือกมาทามไมเจอไดโนเสาร์บดหมดเลยฮะ เปิดมาครับแรมนั้น โดโซดิงจับล็อก ดานโดของฝั่ง ฟากัสครับผมแตกพ่ายครับสติงเกอร์ก็ระเบิดครับ แลกๆกันไปเอาเนเจอร์เพจตายอย่างงี้แต่เอ็กโซคิซึก็จึงทำงานอยู่แล้วออสลักบดเข้ามาพร้อมแทมเบอร์ครับเหยียบทะลุเลยครับเอาโดนสโมกสกิน ต้องรีบถอยโดนพาวไลท์ยกใส่สโมกต่ออีกหนึ่งทีครับ BKB เปิดชนทางด้านอีคลิปฮุกก็มาใส่ลูน่าลูน่าจะได้ฆ่าไหมวันนี้ ทอดดีดทิ้งไปก่อนครับพยายามจะโถครับทางด้านคิสลัก
Radiant just fortified.
คิสลักครับผมถอยมาก่อนฮะ คิสลัก ดีเจนมาครับ
Scanning for enemies.
ด้านนี้
ใช่เหรอ
K1
ใช่ใช่
K1 แตกพ่ายครับ โดนเข้าใส่ด้านซาเครตครับผม BKB เปิดนะ เอาอะไรยกมาอีกหนึ่งทีครับซาเครตครับเรียบร้อยฮะ ฮุกปาดไปครับอัดหนักที่สกอร์ฟิลสกอร์ฟิลสไลด์ ด้านของแมทเทียครับผมยังไงก็สโมกสกินครับครอบเต็มครับ BKB ยังไม่มีเลยครับตัวของเอมเบอร์ปูหนักไปหน่อยแล้วออสลักกวาด2มาครับดามาโกะตายครับ แต่ด้านสกอร์ฟิลก็เรียบร้อยครับส่วนด้านสติงเกอร์สโมกแล้วก็ถอยครับ ราเจอร์ใส่เข้ากลางครับตรงนี้ พยายามครับแมทธิวครับโยกหลบผ่านไป ฝั่งแมทธิวไงต่อพยายามจะหนีไม่พ้นครับส่วนนั้นแพนด้าที่เกือบตายเซเลนติดมา2ครับ แรมนั้นมาแต่เทนซีสมายบทครับทางฝั่งเทรียนส์ไปก่อนแล้วตอนนี้ออสลักอ้อมโค้งมาซิลิเชนจับเราไว้โดนไซโคนตัด และอีคลิปเปิดมาแต่กด BKB สวยครับอีคลิปแบบเหงาครับลูน่า เมื่อไหร่ได้ค่าและลูน่า 0-7 ไปเลยอ่ะ Unstoppable ของด้านฝั่งวิสเปอร์ครับ
Do Radiant want their tower to fall? Radiant's bottom tower.
ฝั่งนี้ก็สปีดเดินไปครับ คลิปสวอมเวฟครับเอ็กโซคิซึมบทมาซาเคตเรียบร้อยครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall. Dire's top tower is under. Did Radiant's bottom tower just fall?
ชาวเวอร์ครับผม ไล่ไปฮะ ลุงหนวดเจอเมนยูผิดไหนบอก2ลูกไงอะไรวะ มึงจะเอาอย่างอีก
Killing!
มันก็-1ก็เป็น2ไหม หลอนไม่ไหว เสียเอาอย่างอีก มึงจะให้กูยิง8ลูกเหรอให้ทายอะไรเป๊ะขนาดนั้น BKB เปิดมา ดีดทิ้งไปครับผม ด้านนี้ครับตัวไงต่อครับ K1 จากการแพนด้าครับ
Radiant's bottom tower is under
วิสเปอร์กับสติงเกอร์ครับผม ลงต่อ และนี้ถอยมาครับวิสเปอร์ยังไงดี ซาเคตครับผมแตกไปครับตรงนี้ก็บีมผ่านมาครับโอ้ได้ฆ่าแล้วครับแต่ฆ่าเอจิตโอ้ หน่อยๆนะครับ K1 ถอยกันนี้ออก K1 ได้ฆ่า1ตัวส่วนนั่นทางสโกฟิลก็ชนประกัดตายครับ เปิดมาครับซื้อเกิดยาวๆแบบนี้ทางด้านสกอร์ฟิล ทางป่ามาไล่ล่าครับทางฝั่งสติงเกอร์ต่อ ล็อกไปครับที่ตัวของไทนี่ แล้วเข้ากลางโดนครับโดนเหยียบแบบเต็มระบบหายแล้วครับดาร์กมาโกะพยายามจะดึงสุดแล้วครับ
Radiant.
GG คอเรียบร้อยครับบีสโค้ดเป็นนั่นฝั่ง EG ชนะไปในเกมแรกครับ
The Radiant want their middle tower to fall? The Radiant lies in ruin.
สกีเวอร์ครับผมกระชากครับเข้าป้อมไหมครับแพนด้า แพนด้าบูบูบู โดนครับจัดการไปก่อน1-0ตอนนี้บีสโคครับเปิดมาแต่ไม่ได้ first blood เป็น เครดิตคิวหารกันครับ ไทนี่เข้ามาช่วยตัด rune ฮะ power up rune ในนาทีที่ 6 ครับ
Muchacha.
สเปเซอร์มาอวารทอด กดไว้ไลนิ่งสตอมครับยัดในที่ซีสมายสกอร์ฟิลครับผม แตกพ่ายครับวันนี้ก็แพนด้าเข้ามาแมงโก้แล้วก็ดูดสเตนครับจัดการคิวนั่นดักมาโก้ไปฮะเอาละ EG เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่สติงเกอร์มาครับรอลิซิสหรือเปล่าหรือว่าปล่อยๆไปฮะยังไงก็ไม่สามารถจัดการทั้งด้านของอันไดอิงได้ฮะ ได้ rune invis มาครับซีสมาย ทุบใส่ครับนั่นมันเวสเซอร์ครับเรียบร้อยเควัน นูริซิสดึงมา แพนด้าของจีนั่นสกอร์เฟลต่อฮะบิงสไตล์มาฝั่งนี้ดีดทิ้งกับสกอร์เฟลคริสวอมปิดไปฮะ เอาละครับยกเพื่อตีกันอีกแล้วฮะ
Dire's middle tower is under attack.
วัยรุ่นเมกาใต้
Está loco el muchacho.
Dire structures are fortified.
เลนเฟดพี่แกไม่ต้องนับแล้วฮะ10 นาทีแกเอาก่อนครับซัดก่อนได้เปรียบ
Dire's middle tower is
ทะลุทะลวงมานี่เลยฮะทางด้านฝั่งสติงเกอร์
having a
บิ๊กแฮนด์สปอร์ต
A tithe to the impurity.
วิ่งเร็วก็บาซิเกอร์ move speed 400 ครับพร้อมมี Phase Boots บิงสไตล์เกี่ยวมาคลิปสวอมบิงสไตล์เกี่ยวอีกรอบครับ เมลฟิกสตันพอดีครับแล้วก็แตกควายครับ K1
If you're looking for Radiant's bottom tower,
รีซิสครับดึงมาสปิดเอิร์ธเหยียบลงใส่ที่ได้ของอันไดอิง อันไดอิงเรียบร้อยครับแพนด้าไม่รอด
Let that middle tower fall?
3-5 ครับ
Radiant just fortified. Is Dire going to let that middle tower fall?
อาเคนลูนะบิงสไตล์ครับแต่ต้องตัดอาเคนลูนก่อนฮะสติงเกอร์ครับ
Dominate!
โดนดูเลือดตายอยู่ดีฮะ แต่แมทธิวครับโดนทางด้านโดของพาวโซวาครับจะวิ่งฆ่าตัวตายโรชันไม่ได้ครับ
Too scared of Radiant's
นี่รับเจอเกี่ยวลงไปที่เดดโพเวตและดีเดดโพเวตครับเลือดลูดเป็นข้อหายเลยฮะ ซีสมายครับตอนนี้แบ็คโฮเปิดเข้ามาที่ด้านของไทนี่ ไทนี่ครับผมโดนปิดไปฮะวิสเปอร์เก็บไปก่อน ดับเบิลเดเมจมาจากมาโก เคลียร์ทาวเวอร์ไปก่อนนะฝั่งนี้ดีนะสกอร์เฟล เสารานเกี่ยวไว้ครับทางด้านฝั่งวิสเปอร์เรียบร้อยฮะ ไล่ตบรัวครับตอนนี้ฮาแกสจัดการนะสกอร์ฟิลไปก่อนครับ ยินด้านโนของโรชานครับ ไปเดินเหยียบลงครับไล่ตามต่ออัดหนักไปที่ด้านโนของฝั่งนะครับ ทางแพนด้าครับอันไดยิงไปครับเอ็กโซซิซึมครับเปิดฟรีๆอยู่แต่ว่าโดน EP E RP แล้วครับเรียบร้อย
Está loco, está loco.
ซีส มายครับแตกไปแล้วเสียนั่นเอจิสฮะ มีคูดาวเสกครับลูกหมีฮะ ยังไงจะตัดสินใจวาร์ปกลับดีกว่าหรือเปล่าฮะเรียบร้อยครับวาร์ปกลับไปได้ด้านโนของวิสเปอร์ทอยครับ ไม่ได้จ่ายแบ็คโฮแล้วเนี่ยช็อคเวฟเกี่ยวมาครับ แล้วก็ บล็อกไว้ก่อนนะครับให้ด้านของฝั่ง K1 เก็บงานนะ Killing Spree ครับ
Blood for the twin.
9-8 ครับเงินมึงเวียงนะฮะสลิปวิ่งดานมา ตบเข้าไปก็จังหวะนี้ใส่เต็มที่ตัวของโรแชครับ เบอร์เซอร์ครับควักยาวๆแล้วก็ใส่หนักครับดาร์มาโกะเรียบร้อยฮะ ไม่รอด 9-9 ครับ ตบยับไปใส่นั่นไทนี่ครับไทนี่ไม่ได้ขยับแล้ว ไทนี่ก็เรียบร้อยครับมาแล้วลูกหมี ตบรูทไปเลยฮะ ถ้าขึ้นไปชาแล้วอาจจะเป็นทางด้านคอนสตันต่อฮะแล้วก็ AC หรือไม่ก็ AC ก่อนครับแล้วแต่บิว แล้วแต่สถานการณ์นะ นี่คือตบบ้านเป็นข้อครับ
It's not every day you get to see Radiant's middle tower.
Sleeping Dart เปิดมาครับ ลงก็ Smoke Screen
Dire's bottom tower.
ลูกหมีไหลเข้ามาแล้วทุบยับยับ
Radiant's top tower.
ไซโคนครับดึงผ่านขึ้นมาจะเปิดโอ้กรดไม่ทันครับสปีดเอิร์ธเหยียบมาที่ด้านของสปีด แบร์
Look at Dire's bottom tower deck.
เบบี้แบร์ถอยครับตรงนี้แล้วก็สปริงดาร์ครับเกี่ยวลงมาใส่เลยแช็ก
Radiant's top tower.
ฝั่งนี้ก็บิงออกมาเหมือนกันแมทเชล จัมเบอร์ทอยมาต่อสปริงดาร์ครับแบล็คโฮรวบ2มาฮะ ตบยับยับไปเลยครับใส่หนักที่ด้านของเควันแล้วก็ไล่จี้กันต่ออัดหนักที่สติงเกอร์ครับเรียบร้อย ไม่รอดฮะ13-10 ครับ EG แล้วก็นั่นบีสโค้ด ไล่กันไปตอนนี้ เปิดมาทุบยับต่อฮะสปีดเอิร์ธไป RP จับรวบมายังไงก็ปลดมาต่อตียาวช็อคเวฟปาดผ่านเข้าไปละลายครับแมทชิวแล้วก็นั่นแพนด้าครับ ซาเวลอไล่พากาสครับผมแล้วก็ซีสมายซีสมายระเบิดไป RP แบบสวยเลยฮะ เหยียบแบบเต็มระบบครับพากาสต้องรีบถอยก่อนฮะ ช็อคเวฟมาเกี่ยวโดนพ่อหมีซะด้วยครับเอาลูกหมีก่อนแล้วกันตัวละ300ซาเวรอครับไล่แนวหลังไปสปีดเอิร์ธเหยียบลูกหมีตายครับ300โก พากาสรอเสกใหม่แล้วหรือฝั่งนี้จะบิงกระชาก ช็อคเวฟเกี่ยวเข้ามาไม่โดนครับ วาร์ปแล้วครับจังหวะนี้สกีเวอร์กระชากไปผิดเหลี่ยมฮะ ซาเครต รอดไปได้ครับพากัส คนอะไรมันจะรุงรังได้ขนาดนั้น
Look at Dire's bottom tower decks.
เปิดบายครับไซโคน สวิงดาร์ครับ ด้านโนนี้ครับแปะลงย้ำต่อสไลด์เปิดผ่านไปฮะ ตบอีกทีครับใส่นั่นฝั่งแม็กนัท RP รวบดึงมา กีเบอร์กระชากและแบ็คโฮมารวบสองครับละลายซาเข็ดแล้วก็เลื่อนฝั่งดาวาโก แมฟริกสตาร์ลงไว้ใส่ซาเวรอมา บิงสไตล์เกี่ยวครับทริคเอาท์เทรด ผ่านมาต่ออีกหนึ่งทีรับเจอร์ครับไล่มันหรือเปล่าดานี้ BKB วิ่งเลยแล้วกันฮะ วิ่งกันไป วิ่งกันไป Exorcism G G และกิฟสวอป G ไปครับเสียนั่น AG โซมีมอร์ทัลครับ K1
Dire's top tower is under attack.
เปิดมาโดนไซโคนตัดครับแล้วก็ตบยับยับซาเวรอ วิ่ง เร็วจัดๆเลยครับ
Dire's top tower has
move speed 500 กว่า
Radiant's middle tower is under attack.
ตบ tower เลยฮะจังหวะนี้ของด้านฝั่งโรนวิดฮะ ดีดมาใส่นายยิ่งนายยิ่งโดนซัดไม่รอดครับแพนด้า ตายฮะ
Dire's top tower is under attack.
แพนด้าบู ซอยก็แมทธิวครับแล้วก็ประกาศ เอาบอร์ดมองเห็นหมดฮะ เจมสแกน Sleeping Dart เกี่ยวไปเลยครับตบยับใส่ไทนี่ฮะ เอ็กโซกิเซอร์เปิดไล่ครับรับเจอร์วางลงที่เดดโพเพครับเดดโพเพครับหยุดนิ่งหรือเปล่าครับเดินใส่ครับไม่สนใจโอ้โดนจับล็อกไว้ฮะแต่แม็กนัทอยู่ไกลครับไม่สามารถเข้าไป RP คอมโบได้ฮะ ล็อกสวยแต่เพื่อนแตกไปแล้ว BKB เปิดลงกันไว้ฮะตรงนี้ครับ เดินชนกับหมีเหรอฮะโอ้โหหมีตบหน้าใส่นะครับทางด้านดาบาโกะแล้วนี้ก็จะตีลูกหมีให้ตาย
Feels good to be this good.
ลูกหมียังรอดอยู่โอ้โหโดนลิกิเกี่ยวมาครับแล้วก็แตกพ่ายไปครับเรื่องเควันสลิปปิ้งดาร์ครับไล่ลงต่อ ตบยับยับตบยับยับใส่แมวฟริกซันเกี่ยวนั่นไทนี่ นั่นสติงเกอร์ครับเชียนโพเอเตอร์ก็ตายครับลิกิทริกเกอร์จุดเทรดไล่ต่อสลิปปิ้งดาร์มา แล้วก็สโมกสกรีนครับเหลา ครับผมเหลารัวๆเลือด 2,000 ครับถึกทนที่สุดครับแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บเจมมาเลยฮะแมทเรียล
Feels good to be this good.
ตรงกลางนี่ตี tower ครับบ้านแตกสแลกขาดครับ ไม่มีซื้อเกิดทั้งทีมเลยเหรอเนี่ย มีแค่แม็กนาร์ครับแม็กนาร์ยืนตาลอยฮะ อาพงอาพรีไปแล้วด้วยครับ เอ็นเลยฮะตอนนี้เห็นว่าเคลือบไปแล้วครับเอ็นเลยฮะ โอ้โหดูหมีควักบ้านนี่เร็วจัดและเดดโพเพดด้วยครับ ไซโคนครับผมไม่ให้สกีเวอร์ครับ โดนไซเลนต่ออีกหนึ่งครั้ง ไม่รอดครับแล้วเปิดเฟสโฟเลมาจี้เข้าไปเลยครับซื้อเกินมาครับทางด้านแม็กนัท ยังไงดีก็หมีตบบ้านอย่างครับไพกาสไม่สนใจครับ ตีบ้านไม่สนใจลูกเมียตีบ้านไม่สนใจลูกเมียเรียบร้อยครับเป็นนั่นฝั่ง EG ชนะไป 2-0 ครับ วัยรุ่นเมกาใต้ ต้องมาตัดกันเองครับ ศึกเมกาใต้ดาร์บี้แมตช์ SA ดาร์บี้แมตช์ ก็เป็น EG ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับส่วนนั่นบีสโคตกรอบครับ